ทีนี้ก็มีการประเมินค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษานะคะสำหรับการเปิดเทอมปีการศึกษาใหม่ 2566 ค่ะ เริ่มจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยก่อน ประเมินเฉพาะในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ จะพบว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ 5% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ โดยปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28,500 ล้านบาทค่ะ
หอการค้านะคะมีการประเมินทั่วประเทศนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มขึ้น 5.3 นะคะเมื่อเทียบกับปี 2562 มันยังมีเรื่องของค่าขึ้นธรรมเนียมค่าธรรมเนียมการศึกษาอันนี้ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาบอกว่ามันปรับขึ้นด้วยคุณผู้ชมเปิดเทอมนี่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า
ใกล้เปิดเทอมแล้ว
back to school
ค่ะ
นะคะเป็นเรื่องดีสำหรับเด็กๆเนี่ยบอกว่าเด็กๆจะได้ไปโรงเรียนไปศึกษาแต่ว่าก็จะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นภาระกับผู้ปกครองโดยเฉพาะเรื่องของการใช้จ่ายในปี
ใช่
2566 นี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์นะคะตั้งแต่อนุบาลเลยไปจนถึงมัธยมปลาย
ม.ปลาย
จำนวนนักเรียนเนี่ยนะคะก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสักเกือบ 1% คือ 0.9% เมื่อไปเทียบกับช่วงปี 2565 อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
10 ล้านกว่าคน
10.4 ล้านคนนะคะ แสดงว่าเด็กเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กเข้าสู่วัยที่จะต้องเข้าโรงเรียนเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มีการประเมินค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษานะคะสำหรับการเปิดเทอมปีการศึกษาใหม่ 2566 ค่ะ มีจากหลาย ๆ สถาบันที่มีการประเมินนะคะเริ่มจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยก่อน ประเมินเฉพาะในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ จะพบว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ 5% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ โดยปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28,500 ล้านบาทค่ะ
หอการค้านะคะมีการประเมินทั่วประเทศนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มขึ้น 5.3 นะคะเมื่อเทียบกับปี 2562 แต่ว่าอย่างของกสิกรไทยเนี่ย year on year นะคือปีที่แล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
ส่วนปีนี้หอการค้าไทยบอกว่าเงินจะสะพัดมากถึง 57,885 ล้านบาท
ค่ะ
สูงสุดในรอบ 14 ปีด้วยคุณผู้ชม
ใช
ส่วนให่ญ่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเล่าเรียนของลูกหลานหรือผู้ปกครองเนี่ยนะคะมาจากอะไรบ้าง 75% เนี่ยนะคะเป็นค่าบำรุงโรงเรียนค่ะเทอมค่ะอะไรต่างๆนานาส่วน
แล้วก็
47.6% ก็คือเนี่ยแหละค่ะค่าอุปกรณ์การเรียนมันยังมีเรื่องของค่าขึ้นธรรมเนียมค่าธรรมเนียมการศึกษาอันนี้ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาบอกว่ามันปรับขึ้นด้วยคุณผู้ชม
รองเท้า
อยู่อย่างโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 4.8% ผลสำรวจในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่ามากถึง
ค่ะ
23,800 ล้านบาทด้วยกันค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าเทอมค่ากิจกรรมพิเศษสมมุติว่าอยากให้เด็กเนี่ย
โห
เรียนภาษาที่3สมมุตินะเดี๋ยวนี้ภาษาที่3กำลังมาก็ต้องจ่ายเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ จ่ายเพิ่ม
เพราะว่าโรงเรียนก็ต้องไปจ้างครูมาสอนนะคะมีค่าสมาคมผู้ปกครองค่าอาหารทั้งหมดนี้มันเป็นต้นทุนการทำธุรกิจเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันมีอยู่อย่างเดียวคือค่าบุคลากรคือคุณครู
ใช่ ค่ะแพงขึ้น
แล้วก็ยังไม่ลืมนะคะคุณผู้ชมคะ ค่าไฟที่เพิ่มขึ้นนะ
ค่าไฟค่าน้ำไงมันก็มีผลอันนี้คือค่าสาธารณูปโภคที่มันก็มีผลเหมือนกันค่าอาหารไงก็มีผลเหมือนกัน
ส่วนราคาสินค้าก็ปรับขึ้นตามต้นทุนที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์การเรียนต่างๆมีต้นทุนสูงขึ้นประมาณสัก 8% จากผลสำรวจในปีที่ผ่านมาหรือว่ามีมูลค่าประมาณสัก 2,700 กว่าล้านบาทด้วยกัน
ใช่ค่ะทีนี้สถานการณ์และมุมมองของผู้ปกครองเขามองว่ายังไงนะคะคือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์นี้ดีกว่าช่วงโควิดนะเพราะว่าช่วงโควิด -19 เนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยเขาก็
ไม่มีรายได้เลยนะ
ค่อนข้างที่จะ
ใช่รายได้ตึง
ตึงเหมือนกัน ตึงมากๆต้องรัดเข็มขัดสุดๆเลยแต่ว่าตอนนี้ถือว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาเดินหน้าได้ดีขึ้นนะมีการเปิดประเทศด้วยอะไรหลายๆอย่างก็โฟลว์ขึ้นก็ถือว่าดีกว่านะคะแต่ทีนี้เขาก็มีมุมมองเหมือนกันว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็ถึงมันจะโฟลว์ขึ้นแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นมากนะรายได้ของคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมภาระรายจ่ายในชีวิตประจำวันกลับกลายเป็นว่าสูงขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าค่าครองชีพสูงขึ้น
ค่ะ
68.5% บอกว่ากังวลกับสภาพคล่องทางการเงินค่ะที่จะเอามาใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมและกลุ่มที่มีความกังวลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางค่ะคือคนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางก็คือประมาณอยู่ที่รายได้ต่ำกว่า 40,000 บาทต่อเดือน
ที่สำคัญเนี่ยมีบุตรหลานที่อยู่ในวัยเรียนมากกว่า1คนด้วย
ใช
ราย่ได้ก็น้อยค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะส่วนกลุ่มที่มีรายได้ไม่เพียงพอเนี่ยก็จะพึ่งพาอะไรบ้างพึ่งพาแหล่งเงินเช่นยืมญาติ
ค่ะ
ยืมเพื่อนนะคะโรงรับจำนำในช่วงเปิดเทอมเนี่ยนะก่อนเปิดเทอมเนี่ย
นี่เลย เห็นบ่อยมาก
นะคะต้องเตรียมพร้อมต้องเตรียมเงินสดไว้ให้เต็มที่เลยมีสินเชื่อจากสถาบันการเงินหรือว่าอาจจะเป็นการขอผ่อนผันหรือว่าชำระสิ่งที่ผู้ปกครองจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในช่วงนี้5อันดับแรกเลยค่ะศูนย์วิจัยกสิกรไทยเข้าไปสำรวจมามีอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่มี
ค่ะ รองเท้าก่อนเลย
รองเท้านักเรียนเป็นอันดับหนึ่งเลย
นี่แล้วรองเท้าเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอย่างนี้รองเท้าคัชชูอะถ้าเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงเนาะก็มีรองเท้าคัชชูแล้วมีรองเท้าผ้าใบแล้วถ้าเรียนลูกเสือถ้าเป็นน้องผู้ชายก็จะต้องมีแยกออกมาอีก <laughs> หลายคู่นะ
ก็ต้องมี2คู่ต้องมี2 คู่เป็นอย่างต่ำมีสีดำกับสีน้ำตาล
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะมีรองเท้าสีดำธรรมดากับรองเท้าสีขาวที่เป็นรองเท้ากีฬานะคะ
ใช่พละ อ๋อ
ส่วนอันดับ2เนี่ยคือเป็นชุดนักเรียนนะคะก็เป็นเสื้อผ้าเสื้อกระโปรงต่างๆนะคะกางเกงเป็นต้นอันดับ3คือถุงเท้านักเรียนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะขาดบ่อยไง <laughs> เวลาบางทีก็ต้องเปลี่ยนนะ
<laughs> วิ่งเล่นวิ่งเล่น
ใช่
ค่ะ
อันดับ4อุปกรณ์เครื่องเขียนก็ต้องมานะคะแล้วก็อันดับ5ก็คือกระเป๋านักเรียนกระเป๋าที่เราแบบแบกหนังสือไปเรียนนี่แหละบางคนที่แบกเยอะใช่ไหมบางทีก็ขาดไปก็มี <laughs> ก็ต้องซื้อใหม่
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะถือว่าภาคเอกชนก็เตรียมพร้อมนะคือทราบถึงภาระนี้ของผู้ปกครองแล้วก็เป็นการกระตุ้นการขายด้วยในภาคเอกชนเนี่ยเขาก็จะมีการลดแลกแจกแถมถ้ารวมถึงเราไม่พูดถึงภาคเอกชนภาครัฐเองเมื่อการประชุมครม.ที่ผ่านมาทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็บอกเลยบอกว่ามีการจัดเรื่องของโปรโมชั่นใครจะซื้ออะไรเนี่ยสามารถที่จะติดตามได้ทีนี้มาดูก่อนค่ะว่าภาคเอกชนก็บอกว่า
ค่ะ
มีโปรแกรมอะไรบ้างนี่เรายกตัวอย่างมาให้ดูนะแล้วเรามีหลายห้างด้วย
อ่า หลายห้างค่ะ
นะคะรองเท้านักเรียนนะคะนี่ทีมงานของเราเป็นคนมาสมัยก่อนดิฉันไม่ได้ใส่อย่างนี้นะ
เพราะมันมีลูกเล่นมีการ์ตูนมีคิตตี้มีอะไร
มันมีการ์ตูนใช่ สมัยก่อนเนี่ยใส่ไม่ได้นะต้องใส่ดำล้วนเลยแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะก็จะลดราคา
ใช่
50% นะคุณผู้ชมเกือบครึ่งหนึ่ง้
โอ
จาก985เหลือ 499
ใช่ค่ะมีรองเท้าผ้าใบด้วยนะคะอันนี้ก็จากราคา350 บาทเหลือ295แล้วก็นี่บางคนเรียนว่ายน้ำมีคลาสแบบว่าว่ายน้ำด้วยก็ต้องมีแว่นตา
อู้แต่เด็กๆอย่างที่ห้างต่างๆเนี่ยเขาก็มีอย่างเช่นซื้อ1แถม1ราคา one price นะคะ
อืม
แล้วก็มีสินค้าแลกซื้อเริ่มต้นตั้งแต่99 บาท Big C ก็เช่นเดียวกันมี
ค่ะ
Back to School นะคะผ่อน 0% 6 เดือน
ค่ะ ผ่อน 6 เดือนทุกชิ้นทุกครั้งห้างเลยแล้วก็ถ้าซื้อสินค้าครบ799 บาทรับไดอารี่เด็กดีนะคะโอ้โหก็มีอีกหลายห้าง
ค่ะ Lotus Makro นะคะมีเต็มเลยก็ใช้ชื่อเริ่มต้นเปิดเทอมใหญ่ลดใหญ่สบายกระเป๋า
ค่ะ
Makro ก็ลด24 back to school นะคะแล้วก็รวมถึง Mr.
Mr.
DIY
DIY
นี่ถือว่าเป็นเจ้าก็เราไม่ค่อยได้เห็นนะ Mr.
ใช่
DIY เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะขายสินค้าที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะในบ้าน
อุปกรณ์ก่อสร้างบ้านต่อเติมเงี้ยอ่ะอันนี้ก็มีอุปกรณ์
ช็อปสนั่นฟันสุด
ของเด็กๆด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่หลายๆห้างก็จัดขึ้นนะคะหลายคนก็ต้องเตรียมวางแผนให้ดี